ปาร์ตี้เฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่เป็นกิจกรรมที่หลายคนพลาดไม่ได้ การได้พบปะพูดคุยสังสรรค์กันในหมู่ญาติมิตร คนรู้จักคุ้นเคย ก็ยิ่งสร้างบรรยากาศที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นเลยทำให้หลายคนเพลิดเพลินกันไปกับการดื่มการกินที่มากกว่าปกติ แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาหลังจากงานเลี้ยงสุดฟินผ่านพ้นไปแล้ว หลายคนอาจต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้น อันถือเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อโรคต่างๆ อย่างโรคเบาหวาน โรคหลอดเลือดหัวใจ ความดันโลหิตสูง และไขมันในเลือดสูง ยิ่งถ้าเกิดดื่มหนักติดต่อกันหลายวันและพักผ่อนน้อย จำเป็นต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มที่มีโรคประจำตัว เนื่องจากถ้าเกิดไม่มีการเตรียมความพร้อมรับมือกับงานปาร์ตี้ปีใหม่ช่วงเทศกาลหยุดยาว ก็อาจเสี่ยงทำให้เกิดโรคกำเริบรุนแรงขึ้นมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในวันนี้พามาดูดีกว่า ว่าเราควรจะเตรียมความพร้อมก่อนงานปาร์ตี้อย่างไร อันดับแรกไม่ควรอดอาหารก่อนไปงานปาร์ตี้ค่ะ เพราะนอกจากจะยิ่งทำให้หิวมากขึ้นแล้ว เราก็จะลืมตัวกินอาหารมากเกินไป ผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ก็อาจส่งผลทำให้เกิดอาการอ่อนเพลีย น้ำตาลในเลือดต่ำ หรือหน้ามืดเป็นลมได้ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้รับประทานอาหารรองท้องเล็กน้อยก่อนจะไปงานปาร์ตี้ โดยเลือกรับประทานผลไม้ที่ไม่หวานจัด เช่นแอปเปิลหรือฝรั่ง1ผล สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวานการรับประทานอาหารล่วงหน้าไปบ้าง จะช่วยไม่ให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงต่ำเกินไปค่ะ ดื่มน้ำเปล่า น้ำสมุนไพร หรือเครื่องดื่มที่ไม่ผสมน้ำตาลก่อนจะไปงานปาร์ตี้ประมาณ 1-2 ชั่วโมง เพื่อไม่ให้ร่างกายขาดน้ำจนต้องมองหาเครื่องดื่มในงานเลี้ยงที่มักจะเป็นน้ำหวานและแอลกอฮอล์ เลือกสวมใส่เสื้อผ้าที่พอดีตัวไม่คับแน่นจนหายใจไม่ออก นอกจากนี้การใส่ชุดพอดีตัวก็ยังช่วยประเมินว่าคุณรับประทานอาหารในงานมากเกินไปหรือไม่ด้วยค่ะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสำหรับคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ จะทำให้มีต้นทุนสุขภาพที่ดีกว่าจากร่างกายที่มีความพร้อมในการตั้งรับที่มากกว่า ก่อนต้องออกไปงานปาร์ตี้ดึกดื่นติดต่อกันหลายวันในช่วงเทศกาล ผู้ที่มีโรคประจำตัวควรจะเตรียมยาหลังอาหารหรือยาอื่นๆที่จำเป็นติดตัวไปด้วยค่ะ ตรวจสุขภาพเพื่อประเมินความแข็งแรงของร่างกายสำหรับผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวควรต้องพกยาติดตัวไปด้วย ส่วนผู้ป่วยเรื้อรังก็ควรต้องไปพบแพทย์เพื่อควบคุมโรคให้คงที่ และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด เมื่อเราอยู่ในงานปาร์ตี้เราต้องมีการควบคุมตัวเองดังนี้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องลองอาหารทุกอย่างนะคะ เพราะถึงแม้จะบอกตัวเองว่ารับประทานอย่างละนิดอย่างละหน่อย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาหารเพียงคำสองคำแต่หลายชนิด พอรวมตัวกันก็อาจจะมากกว่าการรับประทานอาหารจานหลัก1จานเสียอีก แล้วก่อนที่จะตักอาหารนะคะ ควรจะเดินดู 1-2 รอบจะได้วางแผนการกิน ไม่ให้กินมากเกินไปค่ะ เลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ถึงแม้จะเป็นเรื่องยาก เช่น สลัดน้ำใส ถั่วคั่วไม่ใส่เกลือ แทนอาหารไขมันเยิ้ม อย่างไก่ทอด เฟรนช์ฟราย พิซซ่า เลือกอาหารที่มีผักเป็นส่วนประกอบ แล้วเพิ่มใยอาหาร วิตามิน และเกลือแร่ ดื่มน้ำเปล่า ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เพราะการไปปาร์ตี้ก็ต้องมีแอลกอฮอล์เข้ามาเป็นพระเอก การมีสติรู้ขณะปาร์ตี้และสามารถควบคุมตัวเองไม่ให้ดื่มแอลกอฮอล์มากจนเกินไป และให้ดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ จะช่วยเจือจางดีกรีของแอลกอฮอล์ในกระแสเลือด นอกจากนี้การดื่มน้ำก็ยังจะช่วยขับส่วนที่ละลายน้ำของโซเดียมและผงชูรสที่จะมีอยู่มากในอาหารนอกบ้านแต่ละจาน และช่วยล้างพิษในส่วนอื่นๆของอาหารที่กินเข้าไปได้อีกมากทีเดียว ที่สำคัญคือช่วยให้อาหารย่อยได้ง่ายขึ้น และเป็นตัวช่วยที่ทำให้เราอิ่มเร็วขึ้นด้วยค่ะ ตักอาหารให้พอดีไม่ต้องเผื่อใคร เนื่องจากพอต่างคนต่างเผื่อกันไป พอตักอาหารมาแล้วก็ต้องรับประทานให้หมด นี่ล่ะอาจทำให้ต้องรับประทานอาหารในปริมาณที่มากเกินไปค่ะ เคี้ยวอาหารช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียด จะช่วยทำให้อิ่มเร็วขึ้นและย่อยง่ายขึ้น ป้องกันอาการท้องอืดจากการกินอาหารมากเกินไป ถามตัวเองทุกครั้งก่อนตักอาหารเพิ่มว่าอิ่มแล้วหรือยัง เพราะปกติสมองจะสั่งการว่าอิ่มแล้วหลังจากรับประทานอาหารไปประมาณ 20 นาทีค่ะ หลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไป โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาเรื่องตับไม่ควรจะดื่มแอลกอฮอล์อย่างเด็ดขาด สำหรับผู้ป่วยโรคประจำตัว อย่าอายที่จะปฏิเสธหรือบอกถึงข้อจำกัดของโรค เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดจนหมดสนุก หากไม่สามารถรับประทานอาหารบางชนิด หรือร่วมกิจกรรมบางประเภทได้ เช่นผู้ป่วยเบาหวาน ไม่ควรรับประทานอาหารจำพวกคาร์โบไฮเดรตมากเกินไป ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงและโรคไต ควรต้องหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด โดยเฉพาะอาหารเค็ม ผู้ที่มีปัญหาเรื่องตับ ต้องงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด็ดขาด ผู้ป่วยไส้เลื่อนอาจไม่สามารถเต้นรำในจังหวะที่สนุกสนานมากนักได้ ควรทำกิจกรรมอื่นไปด้วย อย่าให้ตัวเองว่างแล้วอยู่กับการกินตรงหน้าอย่างเดียว อาจจะพูดคุยกับคนรอบข้างจะได้ใช้พลังงาน และไม่เผลอกินเยอะเกินไป ต้องมีเคอร์ฟิวจำกัดเวลาในการกินค่ะ ควรต้องมีการตั้งเวลากับตัวเองไว้ว่าจะหยุดกินเมื่อไหร่ นี่จะเป็นอีกหนึ่งทางที่ช่วยไม่ให้กินเยอะมากเกินไปได้ หลังงานปาร์ตี้ปีใหม่ ควรรอให้อาหารย่อยอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมงก่อนเข้านอน จะได้หลีกเลี่ยงอาการกรดไหลย้อนและไขมันสะสมบริเวณท้อง แต่ถ้าเกิดช่วงปาร์ตี้เราอดใจไม่ไหวจนน้ำหนักขึ้นแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการลดน้ำหนัก และในวันนี้จึงขอแนะนำวิธีลดน้ำหนัก 10 วันค่ะ เริ่มต้นจากการออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีทุกวัน แน่นอน ถ้าเกิดคิดจะลดน้ำหนัก หลายๆ คนเลือกที่จะออกกำลังกายนะคะ เพราะว่าการออกกำลังกายนั้นจะช่วยเผาผลาญไขมัน burn แคลอรี่ และเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ก็แนะนำให้เลือกวิธีออกกำลังกายที่เหมาะกับเราจะดีที่สุด และถ้าเกิดอยากจะลดให้ได้ผล แนะนำให้ออกกำลังกายอย่างน้อย 30 นาทีทุกวันค่ะ ทำอาหารกินเองแล้วงดอาหารนอกบ้าน นอกจากการออกกำลังกายแล้วก็ขอแนะนำให้กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพควบคู่กันไปด้วย จะทำให้การลดน้ำหนักได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ แนะนำให้ทำอาหารกินเองที่บ้านจะดีกว่านะคะ เพราะเราสามารถควบคุมรวมถึงเลือกสรรวัตถุดิบได้เอง ในขณะที่อาหารตามร้านนอกบ้านเราไม่อาจจะคาดเดาได้เลยค่ะ ว่ามีส่วนผสมอะไรอยู่บ้าง โดยเฉพาะน้ำตาล น้ำมัน ไขมัน โซเดียม หรือส่วนผสมที่ไม่ดีต่อสุขภาพอื่น ๆ ที่อาจส่งผลทำให้น้ำหนักตัวของเราเพิ่มขึ้นได้
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ